ท่านใดที่อยู่
ข้าพระพุทธเจ้า ร้อยตำรวจตรีพลนิวัฒน์ ยุทธภัณฑ์บริภาร อัยการสูงสุด ข้าราชการฝ่ายอัยการ เจ้าที่สำนักงานอัยการสูงสุด คณะสมาคมภรรยาอัยการ ขอทำความจงรักภักดี และความกตัญญูกตเวที ใต้เบื้องพระยุคลบาท กราบบังคมแสดงความอาลัยถวาย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระมหากษัตริย์อันทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย พระผู้เสด็จสวรรคาลัย เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ที่ผ่านมา พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงครองราชสมบัติปกเกล้าปกกระหม่อม สร้างความร่มเย็นเป็นสุข ให้แก่อาณาประชาราษฎร์ พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ตลอด